สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สำนักอาจารย์โอและอาจารย์พยากรณ์มาแล้วนะครับนะ
สมัครอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปพยากรณ์
กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ 9,999 แชร์ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น มา กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม อย่าลืม เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
วันนี้ตายังแดงอยู่ป่ะ
ไม่อันนี้
เป็นยังไงบ้าง
อาจารย์โอผู้เป็นประธานก็มาแล้ว
ไม่ได้เป็นเพราะวันก่อนไปดูให้เขานะ
นะ
ที่มีคนก็ถามว่าขายเครื่องรางของขลังยังไง ขายของยังไงให้ได้อะไรอ่ะ ต้องบูชาอะไรอ่ะ
ก็บอกแล้วให้มาเสริมดวงเสริมราศี กับอาจารย์โอผู้เป็นประธานเพียงเท่านั้น เมื่อมาเสริมดวงเสริมราศีแล้ว ราศีก็จะจับ โดยอาจารย์โอผู้เป็นประธานนะ
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรไม่ใช่ ก็บอกแล้วให้ไปสวดมนต์ไงสวดให้ฟังแล้วก็ไม่สวดกัน ก็ใครก็จะมาช่วยแล้วเศรษฐกิจแบบนี้ เรื่องจริงนะ
แล้วอาจารย์ท็อปทักเขาไปว่าให้แบบบูชาพระพิฆเนศอ่ะจำได้ปะ
ก็แล้วแต่เราจะไปบูชาก็บูชาไม่บูชาก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ตอนนั้นโอ้ตกใจว่าท็อปดูให้ฟรีได้ยังไงไงข้างหน้าเนี่ย
ไม่รู้สิ
แล้วท็อปมาหันมาด้วยตา
ไม่มีอะไรเนี่ยอาจารย์โอ้ไปก็วิตกกังวลอะไรกับไอ้
ก็แค่เป็นห่วงไม่ได้เหรอ
นะ กดแชร์ออกไป มีมากี่คนแล้วไหนเล่าไป
เดี๋ยวทำไมหรือตอนนี้โอเป็นน่าเป็นห่วงอะท็อป ตรงนี้
วิบากอาจารย์โอเยอะ เยอะมาก
สวดมนต์เท่าไหร่ก็ไม่พอ ทำบุญเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ปาณาติบาตค้างคาอยู่เต็มเลย
L แชร์แล้ว23โอนเงินไปซื้อโน้ตบุ๊กมือสองโดนหลอกใช่ไหมคะ เขาบอกว่าส่งของแล้ว พอบอกขอเลขพัสดุไปก็อ้างไปทั่ว
อันนี้
เขาบอกว่าโดนหลอกใช่ไหมคะ
เราดูแค่ใบเดียวนะไพ่บอกนะ
ไม่ได้หลอก
ว่าตามหน้าไพ่นะหน้าไพ่เขาว่าไม่ได้หลอกว่าไปตามหน้าไพ่ กดแชร์ออกไป เร็ว
ถ้าหากว่าโดนหลอกใช่ไหม เขาบอกว่าส่งของแล้วพอบอกขอเลขพัสดุก็อ้างไปทั่ว อัศวินถือเหรียญนี่หลอกไหมล่ะ
ไม่หลอกนะ
มันก็ไม่ใช่ไพ่หลอกอ่ะ ใหญ่ค่ะ38พี่ตรีจะเปิดใจคบกับหนูจริงๆไหมคะ
ยังอ่ะเขายังไม่เปิดใจอ่ะ ผมพูดไปแค่นี้นะเขายังไม่ตัดสินอะไรทั้งนั้น
สวัสดีค่ะคุณรุ่งนภาเมืองแก้วนะคะ ขอให้แชร์ก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
ว
ถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์พอแล้วค่อยพิมพ์ แชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
นะ
ใบ28แชร์แล้วนะคะ เราอยากลาออกงานปัจจุบัน ลักษณะงานใหม่ของเราจะเป็นยังไงคะ งานดีไหม
คือคำถามนี่มันถาม 2-3 ซ้อนนะ คือก็ต้องถามแค่เพียงว่าถ้าเราออกจากงานแล้วอ่ะเรามีงานรับรองหรือไปหรือเปล่าแค่นั้นแหละมันก็แค่นั้น
คืออันนี้เขาบอกว่าอยากลาออกจากงานปัจจุบัน ลักษณะงานใหม่ของเราจะเป็นยังไง1 2งานดีไหม คือคุณอยากรู้ข้อไหนให้ถามมาข้อเดียวนะคะ คุณใบนะคะ ถามข้อเดียวเฉพาะเจาะจงเลยนะคะ หน่อย41แชร์แล้วนะคะ หาเงินจะดีช่วงไหน อยากหาเงินปิดรายวัน 20,000 ส่งรายวันวันละ 2,000 รอปาฏิหาริย์อันนี้ก็ยาวอีกละ อาจจะตอบยังไงดีจารย์ท็อปจะตอบยังไง
ก็ดูเดี๋
หาเงิน
ยวดูแค่ว่า3 วันนี้หาได้ไหมก็พอหาได้อยู่3 วันนี้
หาได้เยอะด้วย
คือคำถามมันซ้อนกันมากจนเกินไปอะนะแต่ก็บอกว่าหาได้อยู่
แต่เงินมันเยอะด้วยนะเงินที่คุณจะได้มาเยอะนะคะ มาแบ่งสรรปันส่วนกันแล้วก็ใช้หนี้เขาให้หมดไปนะ คุณปุ๊การเงินค่ะแบบสั้นๆเลย53ปุ๊การเงิน
ได้ยังไงอ่ะ
ก็น่าจะถามแค่นั้น
ก็ไม่ดูอ่ะเพราะว่าคุณไม่ถามเลยว่าการเงินหมายถึงว่า
บอกแล้วไงโดยเฉพาะการเงินเนี่ยการเงินสั้นๆ2พยางค์เนี่ยอย่าถามนะคะการเงินมีปัญหาอะไรถามมาเลยนะคะเป็นข้อเฉพาะเจาะจง เข้าใจปะ เข้าใจปะ
ถ้าเข้าใจเขาไม่มาถามอย่างเงี้ยนะเอองงกับมัน
ใบ28เราอยากลาออกงานปัจจุบันค่ะรู้แล้วค่ะลักษณะงานใหม่ของเราจะเป็นยังไงคะแต่ว่าจะต้องบอกก่อนนะว่าถ้าคุณจะออกจากงานเก่าแล้วได้งานใหม่คุณต้องได้งานใหม่ก่อนที่จะลาออกจากงานเก่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าลาออกมาก่อนแล้วค่อยไปหางานนะเดี๋ยวมันจะเคว้งแล้วคุณจะตกงานนะคะ อ่ะ ลักษณะงานใหม่ของเราจะเป็นยังไงคะ
ก็มึนงาน
มางานใช้ฝีมืออะ
อืม
งานใช้ความสามารถเฉพาะตัว
อืม
ที่เอามาทำเป็นงานแล้วแบบเป็นรายได้ที่แบบดีเลยล่ะถ้าคุณขยันนะ งานนั่งโต๊ะ ปัทมาพรหงทองแชร์แล้วค่ะไม่มีแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม สายฝนแก้วรัตน์สวัสดีค่ะไม่มีแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม แต่มีผู้แชร์แล้วนะคะสองคนนี้นะคะถามได้นะ ปัทมาพรหงทองถามได้นะคะ
อืม
สายฝนแก้วรัตน์ถามได้นะคะ
อืม
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามพิมพ์มานะคะ
อ่ามา
น้ำ24แชร์แล้วค่ะคนที่คุยด้วยคิดอะไรกับเราครับ เป็นผู้ชายนะ
อืม
คนที่คุยด้วยคิดอะไรกับเราครับ
คิดดีมีเมตตามหานิยม
เขาชอบคุณนั่นแหละเขาจีบคุณหรือเปล่า เขาชอบคุณนั่นแหละนะ คุณปัทมาพรหงทองไม่มีชื่อเล่นไม่มีแชร์แล้วอะไรเลยแต่ว่า เขาแชร์แล้วแต่เขาไม่ได้พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม
อ่า อืม
เราคงต้องเรียกชื่อเขาว่าคุณปัทมาพรหงทอง ถามว่าการเงินจะหมุนรอดไหมคะปุ๊53เอาไว้ข้างหลัง เอาไว้ข้างหลังก็งงสิคะ ปุ๊53การเงินจะหมุนรอดไหมคะสายตาก็ดีดีอาจารย์โอ
หมุนไปไม่รอดนะครับว่าจริง3 วันนี้หมุนไปไม่รอดโดยอาจารย์โอ้ผู้มาเป็นประธาน
รุ่งอยากทราบว่าช่วงนี้นี่มีคนคิดถึงไหมคะ
เดี๋ยวดูให้แล้วกัน
คิดถึงรอคอย
กินยาได้ละเริ่มเปิดฉากโดยอาจารย์โอผู้เป็นประธาน อาจารย์โอก็มาแล้ว
แกะให้หน่อยได้ป่ะ2 เม็ด วางไว้นี่ ขอบคุณค่ะ เออ
ลุยเข้าไป เอาเร็ว กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ เพียงเท่านั้น ไม่มีผู้แชร์ครับถือสละสิทธิ์ไปนะครับ52 ปี นะไม่มีผู้แชร์ครับถือสละไปเองโดยอัตโนมัติครับ
ตัง ผู้หญิงเหรอ
ไม่มีผู้แชร์
รุ่งนภาสวัสดีค่ะคุณรุ่งนภาถามยังเนี่ย คุณรุ่งนภายังไม่ได้แชร์นะคะ สวัสดีเลย สองรอบแล้วผู้แชร์ไม่มีคุณรุ่งนภาเมืองแก้วสวัสดีสองรอบแล้ว ผู้แชร์ยังไม่มีนะคะ
ก็ไม่มีนะ
คือเขาถามแบบ อยากรู้ว่าสิ่งที่หวังจะสมหวังไหมคะ
ไม่ดูครับถ้าอะไรที่มันไม่ชัดก็ไม่ดูครับจะไปหวังอะไรล่ะครับนะ
คนเราก็มีความหวังนะแต่ไม่อยากบอกหมอดู อย่างนี้แนะนำไปซื้อไพ่มา แล้วก็ หยิบเองเลย จะได้รู้ตัวเองว่าเราหวังอะไรแล้วจะได้หรือเปล่า จริงๆแนะนำนะคะ ไม่ต้องมาให้คนอื่นดูให้หรอกแบบเนี้ย
ถ้าตั้งคำถามอย่างนี้มันถามแบบในสิ่งที่แบบว่าไม่แน่ใจว่าจะถามดีไหม
ไม่ใช่เขาอยากรู้ว่าไอ้ที่เขาหวังอ่ะมันจะสำเร็จไหมแต่เขาไม่อยากบอกใครเข้าใจป่ะ
งั้นก็ไม่ต้องถามอะ
เขาไม่อยากบอกให้คนอื่นรู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาหวังคืออะไรแต่เขาอยากรู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาหวังอ่ะเขาจะได้ไหม เข้าใจยัง
ถ้าไม่อยากไม่เต็มใจจะถามผมก็ไม่เต็มใจดูมีแค่เนี้ยสบายใจนะฮับฮับ
พันมืออย่างนี้คล้ายๆมักนักมวยไหมคะ
อย่าถามเลยอาจารย์โอ้เอ้ย
มีความรู้สึกไหม ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม กดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเพิ่มเพื่อนนะคะเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ อยากมีเพื่อนมาแอดเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็จะได้ดูดวงกันทุกวันเลยนะคะ อย่างน้อยเวลาอาจารย์ไลฟ์สดมาจะเด้งไปที่เฟซคุณแล้วก็คุณก็จะได้ตามมาถามทัน เวลาที่อาจารย์อยู่รายการสดนะคะ จะบอกว่า ดูดวงรายการสดเนี่ยรายการไลฟ์สดเนี่ย ถามได้เฉพาะเวลาที่มีคำว่าสดสีแดงขึ้นหน้าจอเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการเป็นเทปย้อนหลังนะคะ สามารถกอเข้ากอหน้ากอหลังได้ ก็คือไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรกดอะ กดตรงตำแหน่งที่แบบ ข้างล่างมันจะมีขีดอะ คือถ้าไม่มีคำว่าสดนะแสดงว่า เป็นคลิปย้อนหลัง มาละใคร สายฝน49พรุ่งนี้ปัญหาที่ มีอยู่จะเคลียร์ได้ไหมคะ
ไม่ตอบครับเพราะคำถามก็ไม่เคลียร์ตั้งแต่แรกแล้วครับนะถามแบบนี้ผมก็ไม่ตอบนะถ้าถามแบบอะไรไม่เด่นชัดผมถือว่าสละสิทธิ์กันไปเองนะ
กระเช้า34สิ้นเดือนหน้าจะได้ทำงานต่อหรือออกจากงานคะ
เราดูแค่3วันนี้ครับนะ
ดู3วันคุณจะดูไหม เดี๋ยวจะดูคำถามนี้อยู่ไหมสิ้นเดือนมันมากกว่า3วันนะคะแล้วจะ ดูไม่ถึงนะคะเราดูแค่3วันเอง
ตามสบาย
ผมเต้ยอายุ24ปุ้ยแฟนผมเขาจะกลับมาคืนดีกับผมเดือนไหนครับแชร์แล้วครับ
คือเราดูแค่3 วันนี้นะ
จะเอาเป็นเดือนเลยเหรอเราดูแค่3วันเองคุณจะดูไหม
ดู3วันนี้นะว่าคิดยังไง
กลับมานี่
ถ้ามีเงินก็กลับมาครับว่าแค่นี้นะ ถ้ามีเงินก็กลับมาผมตีเป็น10เหรียญเอามา
คุณปอ39แฟนญี่ปุ่นเขาคิดถึงและอยากเจอหนูไหมคะ เอาเจอหนูไหม
ไม่อะ
เอาไหมนี่
เขาเครียดอะช่วงนี้
เขา
เขาเครียด
ถ้าท็อปจะแปลว่าอย่างนั้นก็ได้
ไพ่มันบอกเหมือนเขาเครียด
โอ้จะได้ไม่ต้องพูด ไม่อยากจะพูดอะไรที่ไม่ดี จริงๆนะถ้าอยากรู้แบบกระจ่างชัดอะ ความรัก คำถามเดียวไม่เคยพอนะมาดูส่วนตัวดีกว่าถามไม่อั้นนะคะ
อืมอืม
ลบไปแล้ว แฟนญี่ปุ่นน่ะลบไปแล้ว
เครียดเขาเครียดเขาไม่อยากมาเจอเนี่ยพูดจริงๆหน้าไพ่ไปอย่างนั้นก็ว่าไปอย่างนั้น
ไปแล้วลบไปแล้ว
อืม
คุณวี47ไม่ได้แชร์ ที่ธุรกิจที่ทำอยู่ควรจะทำต่อไปไหมครับอาจารย์
อันนี้จริงๆคือผมพูดเลยนะมาให้ไพ่มันดูแค่สั้นๆ3 วันนี้ มันไม่ได้ดูยาว
จะเอาแบบธุรกิจทั้งธุรกิจเลยว่าจะแบบไปต่อหรือพอแค่นี้นะเรื่องใหญ่มากเลยนะ เรื่องใหญ่นะคะ ไม่ลงทุนหน่อยเหรอ
เดี๋ยวดู3 วันนี้แล้วกันว่าธุรกิจ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
อ้าว
ยังไม่ได้แชร์
เอาไม่ได้แชร์ก็ทิ้งไว้ก่อนยาวครับ ทิ้งยาวๆไปถามคนอื่นต่อ
อ่ะเขาเข้าใจไหมคุณวีเข้าใจไหมว่าต้องแชร์ยังไงคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนเป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะพี่458อันนี้มีสัญลักษณ์ผู้แชร์แล้วนะคะหลังชื่อ พี่ชายกับแม่จะมาหาไหมคะ มา
ให้พระมา
คือเขาเป็นไพ่ผู้ใหญ่อะนะมันขึ้นมาเสร็จแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยการเดินทางเนี่ย ถ้าว่า มันต้องมีการเดินทางแล้วแต่ว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่นั่งเฉยๆอะแต่มันเป็นไพ่ผู้ใหญ่อะค่ะ
อืม อืม
มันก็น่าจะได้เจอกันนะ
อืม
ออน58แชร์แล้วนะคะพรุ่งนี้จะมีลูกค้ามาเย็บผ้าไหมคะ อ๋อ มีมาแต่ว่าทำไมมัน
เลือกมาก
กวนๆน่ะแบบ คนแบบพูดคือคนใจเย็นๆหน่อยแล้วกันแค่นั้นแหละ
ก็ไปสวด
อย่าไปทะเลาะกับเขา
ไปสวดพระคาถาเงินล้านหน่อยแล้วกัน
มุกจะได้ไปชลบุรีกับพี่หนุ่มไหมคะ คือได้คุยกันเนาะแต่ว่าได้ไปหรือเปล่า
ไพ่ว่าได้ไปแต่ยังไม่ได้เดินทางว่างั้นนะเพราะว่าไพ่มันไม่ได้มีไพ่เดินทาง
ไพ่ ไม่ได้เป็นไพ่เดินทางแต่ไพ่บอกว่าเหมือนกำลังต้องไปคุยกันก่อน
ไปสวดพระคาถาเงินล้านกันหน่อยนะครับยุคนี้มันเป็นยุคของพระคาถาเงินล้านนะครับ
สองแชร์หน้าเฟซเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
สมปจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม
มหาลาโภภวันตุเม มิเตปาอุหติพุทธมาอาอุนโมพุทธายารัตโยระโคนายัง
มิเตภาวหาเตโพธามาอาอุนะโมพุทธายาเวรทิโยเวริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสา
วรทัสสีวรทัสสาวรอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาหงสมติชามิ
พุทธสามานีมามาพุทธสัสวาโหมสมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทรือถ้าไม่มีรูปคนกับลูกศรพิมพ์คำว่าแชร์แล้วค่ะก็ไม่มีประโยชน์เพราะมันไม่ได้แชร์จริงหรือไม่ได้ใส่ใจจะแชร์เพราะฉะนั้นผมพูดแต่ความจริงนะครับผมจะทำให้ดูก็ได้กี่ครั้งก็ได้ไอ้เรื่องแชร์ผมทำมาไม่รู้เท่าไหร่ละ
อาภาหาหาเรเร
นะถ้ายังไม่ได้แชร์จริงอย่าพิมพ์คำว่าแชร์นะครับขอแค่นี้นะครับนะเพราะว่า มันไม่ดีนะโกหกไม่ดีครับมุสาวาทานะ เนี่ยผมทำให้ดูก็ได้อยากเห็นแชร์ใช่ไหม มา มันไม่ยากหรอก ไอ้กดแชร์แต่ว่าไอ้พิมพ์คนว่าแชร์แล้วค่ะนะนู่นนี่นั่นแล้วมันไม่มีผู้แชร์ นะมันดูเนี่ยนะมันต่างมันลิบลับไหมเนี่ยมีรูปคนกับลูกศรกับไม่มีเนี่ยแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วเนี่ยดูดิอ่ะเอาแค่นี้ง่ายๆนะ จริงหรือปลอมตัดสินกันที่ตัวท้ายเนี่ยนะว่ามีลูกศรรูปคนไหมแค่นั้นน่ะ นะถ้าไม่มีก็ถือว่าสละสิทธิ์ไปเอง
เมื่อวานถามเรื่องเงินเข้ามาก็เข้ามาจริงๆค่ะแม่นมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
นะโดยอาจารย์โอนะครับนะ
ขอบพระคุณสำหรับรีวิวนะคะคุณ สสิเหรอคะใช่ไหมคำมูล กำลัง เสืออะไรวะ บนแชร์แล้วค่ะบนไม่ได้แชร์ค่ะ
ทำให้ดูก็ได้นะครับไอ้เรื่องแชร์มันไม่ยากเราจะแชร์หรือเปล่านั่นแหละ จะแชร์แล้วยังไงมันก็ขึ้น
เออสมัยใหม่มันน่าจะมีเครื่องซัก ไอเนี่ยเครื่องสระผมนะ แบบว่า เอาหัวเข้าไปแล้ว สะอาดเอี่ยมใหม่เอาออกมาแล้วแบบว่าสระผมเรียบร้อยแห้งสนุ่มสลวยสวยเงางาม จากหัวเหนียวเหนียวอะไรเงี้ย มันจะมีไหมครับ
มีแต่หัวมันต้องเอาหัวจุ่มลงไปในอ่างเนี่ยที่มัน
มีเหรอ
ทำอ่ะจีนมันทำ
มีเหรอ
มีเป็นเครื่องคล้ายๆเครื่องไอ้เนี่ยเครื่องถูไอ้เนี่ยเครื่อง
ทำไมทำไม่เอาหน้าเข้ามา
ถูพื้นอ่ะคล้ายๆเครื่องถูพื้นอ่ะเวลาใกล้หมดแล้วนะเหลือประมาณไม่เกิน3 นาที
สำคัญมากเลยที่ใช้งานสองมือไม่ได้นะสระผม สระผมยังไงข้างเดียววันนี้ หัวคัน
ค่อยไปสระพรุ่งนี้ทีเดียว
ไม่เอานอนไม่ได้สิ
อาจารย์โอบุกเดี่ยวไปเลย
ถ้าจะนอนหัวมันๆนะแล้วตื่นมาหัวมันๆนะป่ะแล้วออกไปเดินข้างนอกหัวมันๆทั้งวันนะโอ้โหแล้ว ไม่รู้พรุ่งนี้จะร้อนหรือเปล่าด้วย ขี้ร้อนอยู่ด้วย ชื่ออะไรคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม กดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ถ้าใครเป็นเพื่อนกันแล้ว ไพ่อยากบอกอะไร ถ้าใครเป็นเพื่อนกันแล้ว ก็กดไลค์กดแชร์พอแล้วค่อยพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ วิ19ไพ่อยากบอกอะไรคะ แบบนี้มันมีเยอะนะ
เราไม่ดูครับไอ้ถามว่าอยากบอกอะไรผมตอบว่าไม่ดูนะ ถ้าจะดูก็คือ
อาจารย์เคยบอกไปแล้วว่าดูการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาให้ครอบคลุมระยะเวลา3วัน คือมีผล3วันนะคะ แล้วก็ อย่าถามสองพยางค์การงานสั้นๆนี้ถ้าถามการงานถ้าถามถ้ามีงานทำเอาไงดีงง ถ้าพูดทีดิ กำลังงง
ไม่ต้องไปตอบอะไรเฉยไป
ถ้าอยากบอกอะไรคะแชร์แล้วค่ะใช่
ไม่ดูครับไม่ดูครับผมไม่ดูเลยนะใครถามว่าไพ่อยากบอกอะไรผมไม่ดู
อย่ามาทวงแชร์นะคะ
เพราะว่าผมให้ตั้งคำถามมาแล้ว
เข้าใจแล้วว่าแชร์แล้วแต่ว่าถามผิดกฎนะคะ
อ่ะเวลาหมดแล้ว